เอาแล้วครับผมสวัสดีครับคุณอยู่กับผม PYCSRJ ครับนี่คือ Dragonball Z KAKAROT นะครับ ตอนนี้ผมพาโกฮังมาเก็บนู่นเก็บนี่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเราจะไปหาจอมันบูกันแล้วอยู่ไหนเอ่ยจอมันบู เราจะไปชะจอมันบูนะฮะ ดูถ้าจะรวบรวมอัญมณีใช้ได้ราบรื่นนะที่อยู่ด้วยแบบนี้ต่อให้อัญมณีขนาดไหนก็ไม่หวั่นเฮียอะไรของท่านเจ้าพิภพท่าน นี่ท่านเป็นเฮียของท่านเนี่ยท่าน โอเคเป็นการรับมุกของโกฮังฮะ
大したことなさそうだな。
โอเคมา ดูสิ
やるしかない。
มันต้องจัดการเท่านั้นล่ะ เอาอะไรนะโหเดี๋ยวหัวจอมาบูคนแรกคือ เจ้าซุนโกฮังนะฮะลุยรอนี่แหละว่าจอมันบูไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า ไม่เก่งไอ้เหี้ยมันยังไม่ได้ระเบิดพลังใส่กูแค่นั้นเอง สัตว์ล้มจอมันบูให้ได้ โอ้โหเหี้ยพุ่งใส่กูเลย โอ้โหเวล67โคตรหนาตัวโคตรหนาโคตรบอกเลย แบบเป็นซุปเปอร์ไซย่า2เอามา โอ้โหรัวรัว มานี่นะ หมัดมังกรพังงาโลซอนไม่ใช่นะไอ้นั่นเป็นเซนเซย่านะนี่มัน Dragonball Z นะฮะ ขึ้นต่อไปกินไม่โดนอีก เฮ้ยผมกลับเป็นซุปเปอร์ไซย่าไอ้ร่างแรกแล้ววะ โอ้โหโคตรแรง โอ้โหเลือดมันโคตรเยอะเฮ้ยหลบไม่หลบหลบบอลลบอล ไม่โดนหรอกนี่แน่ซัดฮะเตะเตะเตะเฮ้ยหลบหลบหลบเทียบระเบิดพลังนั่งไงกูว่าแล้วโอ้โหครึ่งหลอดกูโดนไปครึ่งหลอด โอ้โหฮุกฮุก โอ้โหกูยังไม่ได้ชาร์จพลังไว้โจมตีแม่งเลย นี่แน่ออกไปไกลๆ ไปก่อน มาดิไม่โดนหรอก ชิบหายแล้วต่อยเข้าไป เฮ้ย รออะไรล่ะจอมันบุขึ้นเตา เอาไม่โดนอีกโอ้โหโว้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  มาดิครับ มาดิครับฮัลโหลฮัลโหล เอ้ยไอ้เหี้ยมันทำเหี้ยน่ะ นี่แน่ขึ้นลำแสงถล่มมันเอ้ยโดนเฉียบมาหน่อยนึงก็โอเค นี่นะหมดหลบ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 ดิหลบดิหลบหลบหลบเอาไปกินลำแสงถล่มมัน จอมันบุโอ้โห โอ้โหเหี้ยเกือบโดนเตะเตะหมัดมังกรพังงัดนี่แน่หมัดมังกรทะยานโจมตีนะครับเมื่อกี้ทุบลงไปขึ้นเต่าซ้ำเอาหลบได้โดนสองทีก็เอาวะ เอามา มานี่ โอ้โหเชี่ยโอ้โหโอ้โหกูตาย กูหังเพื่อนลุกขึ้น โอ้โหโอ้ซัดซัด โอเคซัดกูยับเลยนี่ไงเสยโอ้โหโดนทุบกูล่วง ชีพ หลบแล้วกูหังขึ้นเตานี่แน่ ชีพหายลบโอ้หายก่อน เข้ามาตะวันมุก ทำเหี้ยนะไม่โดนหรอก โอ้โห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 เซเซเซ ระวังกูหังลบขึ้นเตา สวย ไม่โดนหรอกไอ้ฮอกโอ้ยเฮ้ยผมไม่จะตายจริงว่ะ เข้ามาขึ้นเตาไม่โดนดิ เฮ้ย ไม่โดนนี่นะนี่นะเสยไปมังกรทะยานโจมตี ครบ ลำแสงถล่มมันไปกินเอ้าไอ้เชี่ยมันโยมไม่โดนว่ะชิบหายละมาว่ะ มันทำเหี้ยวะน่ะไม่โดนหรอกไอ้หอกคือเตา กระเด็นไปก่อน ซัดกูรัวเลยนะ ไม่ได้แล้วจอมันบู ไม่โดนหรอกโอ้โหมันจะมาตุ้ยคอผมนะฮะ หมัดมังกรทะยานโจมตีเสยหลบพี่หลบหลบพี่ชิบหายแล้วโอ้โหตาย โอ้โหรอด โอ้โหแม่งอุตส่าห์ถอย โอ้โหก็อุตส่าห์ถอยตัวเองไอ้ออกมานะชิบหายลบโอ้โหหลบทัน หาก่อนวะ ยอมไม่ได้แล้วต้องรีบจัดการแล้วนะฮะไม่งั้นเราตายแน่นอน เข้ามา เหี้ยมันไม่มีไอเทมช่วยไอ้สัตว์ มาดิไม่โดนใส่แม่งเลย หลบบล็อก มังกรทะยานโจมตี ขึ้นไป เฮียเวลมันโคตรสูงขึ้นเตาไปกิน นี่ต่อยไปโอ้โหซัดนี่รัวกูซัดรัวเลยนี่ไง มาวะดูซิว่ามึงกูใครแม่งจะไอ้นี่ก่อนกันฮะจอมันบู มังกรทะยานโจมตี ซัดซ้ำขึ้นเตาโกหังไม่โดนว่ะเชี่ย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  โอ้โหการโจมตีไม่ได้ผลเลย โอ้โหมาวะโอ้โห2 ล้าน เวลอัพทัวร์ ทางไป62แล้วนะครับโกฮังสุดยอดไปเลย จะได้พาไปอัพสกิลบ้างนะฮะ โอ้โหมันเก่งจริงว่าจะมันบูอ่ะ ไอ้นี่มันคือตัวหาอะไรกันเนี่ยโจมตีไม่ได้ผลเลยอ่ะท่านไคโอชิน ก้างขวางคอต้องตาย โหที่ยิงอัดพลังยิงพลังอัดใส่อย่างนี้เลยนะ เฮ้ยชิบหายแล้ว โอเคดึงโกฮังออกมาจากลูกระเบิดนะฮะ โอ้โหร่วงเลยเฮียนี่ขนาดมันยังไม่ระเบิดนะเนี่ย แม้นตายจริงนะครับ เอ้าไคโอชิน ไอ้เฮียหมอบเลย เฮียตอนมันไม่เต๋อขึ้นมาแล้ววะ ทรังและโกเทนนั่นเอง
ねえトランクス君、
นี่ทรัง
どいつが魔人かな？
ไอ้ตัวไหนมันคือจอมมารอ่ะ
知らないやつらばかりじゃないか。
มีแต่คนที่ไม่รู้จักเต็มไปหมดเลยแฮะ ไคโอชินแม่งหมอบไปแล้ววะเฮ้ยจอมมารบูปิดชีพไคโอชิน
魔人ブー、海王神のとどめも刺しちゃっていいぞ。
ได้เลยนะ เฮ้ยรอปิดชีพมาเลยหิวแล้ว กินเจ้านี่ได้ไหมฮะ โอ้โหดาบูล่า
ダーブラ、
ดาบูล่า
お前まだ生きてたのか？
นี่แกยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ ผมไม่เกือบตาย
バビディ様、
ท่านบาบิดี้
そいつは
ส่วนนั่นจอมันบูไม่ใช่คนที่ซื่อสัตย์ที่จะเป็นลูกน้องต่อท่านหรอกครับ
魔人ブーは決してあなたの忠実な部下になるようなやつではありません。
โอ้โหดับบูล่านะครับมึงก็เจ้าเล่ห์พอแหละไอ้ดับบูล่า
今のうちに始末しておかなければ。
ถ้าไม่เก็บมันตอนนี้ แล้วก็นะ
お前
ฉันจะกินแก
食べちゃおう。
ぬれ。
แก
クッキーになっちゃ
จงกลายเป็นคุกกี้ อุ้ยคุกกี้ดับบูล่า ครับ โอเค
素晴らしいぞ、
ยอดเยี่ยมเลยจอมันบู
魔人ブー。
<laughs> สุดยอดไปเลย
あ
ฮะ
picolo、
picolo
これは。
นี่มัน พลังเวทมนต์เสื่อมแล้วล่ะ
魔術が解けたのか。
เฮ้ยพวกมึงมาได้ไงเนี่ยไอ้สองตัวพวกนาย
お前たち、
มาทำเหี้ยกันที่นี่ฮะ
こんなとこで何してるんだ。
お、
ฮะ
クリリンさんたちこそ
พวกคุณครู
今まで何してたの？
ลิลินนั่นแหละที่หายไปไหนมา
さっきまでは石化させられていたが、
ถูกเสกให้กลายเป็นหินไปจนตั้งแต่เมื่อกี้
どうやら魔術をかけた奴は死んで
ดูเหมือนคนที่ใช้คาถาจะตายไปแล้วเลยกลับสู่สภาพเดิมได้นะ
元に戻ったらしいな。ん？
ฮะ นี่ฮะ
なんだ
พลังจิตที่น่าสยองนี่มัน
この恐ろしい気は。
อย่าบอกนะว่า
まさか、
จอมันบลู
魔人ブーが。
จอมันบลูเหรอ
魔人ブー、
สมันบู
こいつも食ってしまえ。
กินเจ้านี่เข้าไปได้เลย
おおおお。
โอ้โอ้ โอ้ ไคโอชินกำลังใกล้ตายนะ โดนซมเลยโดนจอมาบูทุบทีเดียวร่วงหลายนาทีก่อนหน้านั้น
バビディの洗脳によって強さを手に入れたvegeta とgoku は、
vegeta เพิ่งเพิ่มความแข็งแกร่ง จากการถูกบาบิดี้ล้างสมองได้ต่อสู้กับ goku อย่างเต็มกำลัง
これまでの因縁に決着をつけるように全力で戦っていた。戦いの最中、
เพื่อตัดสินผลแพ้ชนะในการต่อสู้ที่ยืดเยื้อมานาน ระหว่างการต่อสู้ทั้งสองคนสัมผัสได้ถึงพลังขนาดมหึมาที่ปรากฏออกมาอย่างกระทันหันจากที่ที่ไกลออกไป
二人は突然現れたとてつもなく巨大な木を遠くに感じ取る。巨大な木の正体が
goku รู้ว่าพลังอันมหาศาลนั่นคือจอมารบู
復活した魔人ブーだと悟ったgoku は、
จึงบอกให้เบต้าหยุดการต่อสู้เพื่อไปกำจัดจอมารบูนั่น
戦いを中断してブーを倒そうと vegeta に呼びかける。goku が戦いに集中できないと判断したvegeta は、
เอาวะ vegeta ซึ่งเห็นว่า goku ไม่มีสมาธิในการต่อสู้ แสดงท่าทีตอบรับข้อเสนออย่างเลี่ยงไม่ได้แต่ว่า
その提案をやむなく受ける素振りを見せるが、それは悟空を油断させるための嘘であった。
นั่นเป็นการโกหกทำให้โกคูประมาทนั่นเอง goku ไอเบต้าเล่นงานทีเผลอจน goku หมดสติลงไป
vegeta は悟空の不意をついて悟空を気絶させる。
ไอ้เหี้ยเล่นทีเผลอด้วย อย่างเหี้ยเลย
そしてvegeta は
แล้วเบจิต้าก็มุ่งหน้าไปหาจอมารบูเพียงลำพังเพื่อจัดการจอมารบูที่ตัวเองเรียกออกมา
自分が呼び出してしまった魔人ブーとの落とし前をつけるため、ブーのもとへ一人向かうのだ。
เอาว่ะเฮ้ยแม่งทำงานคนเดียวว่ะไม่เดือดร้อน goku ด้วย <laughs>
俺が出してしまった魔人ブーは俺が片付ける。
ฉันทำให้จอมมารบูออกมา ฉันก็จะจัดการมันเอง
貴様との決着はその後だ。
การตัดสินกับแกน่ะเอาไว้ทีหลัง
まだ俺が
ถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่นะ
生きていたらな。
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งเป็นภารกิจพีชีพนะฮะ เจ้าตัว vegeta จะยอมตายงั้นเหรอ โอเค เปลี่ยนฟอร์ม vegeta เป็นซุปเปอร์ไซย่า2ได้แล้วโคตรเจ๋ง
さあ、ブートやらの面を拝みに行くか。
เอาละ ขอไปดูหน้าเจ้าจอมมันบูหน่อยสิ โอเคยิงถังนี่พังให้พังไปก่อน โอเคยา ระเบิดต้ม ผมจำได้ว่ามันมีที่ฝึกวิชาเนี่ยผมขอไปฝึกวิชาแป๊บนึงนะฮะ
なかなか骨がありそうなやつだ。ご飯の気はすでに消えてしまった。まあ、
ไป ไอ้ตัวนี้มีเหรียญดีไหมนะ
こんなもんだろう。こんな上物があった。ふん、
ฉันขอเหรียญดีหน่อยสิ
これは悪くない。
เอ๊ะตรงไหนที่มันมีที่ฝึกวะ เฮ้ยเหรียญดีไหมเนี่ย เน็ตเคได้เหรียญดีด้วย โอเคขึ้นไป นั่นไงเจอแล้ว เดี๋ยวต้องเพิ่มไปนี่ให้ vegeta ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวเราจะค่อยไปจัดการจอมาบูกัน ขอดูตัว vegeta หน่อยซิ มีลำดับท่าไม้ตายอะไรใหม่ๆบ้าง โอ้โหมาวะต้องเรียนรู้เท่านั้น โอ้โหอะไรเนี่ยอันนี้คือท่าอะไรเนี่ย ซุปเปอร์รัวกระสุนพลังงานเหรอ ซุปเปอร์รัวกระสุนพลังงาน โอเคอันนี้สร้างขวัญกำลังใจเพิ่มเกรดสนับสนุน 5% เมื่อเริ่มต่อสู้แสดงผลให้เห็นตอนสนับสนุนตัวละครโอเคเรียนเลย ถ้าเกิด level up เราก็จะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย Infinite Break โอเคเรียน Infinite Break ของก็ได้ปะ Infinite Break 8เหรียญ8เหรียญโอเค16เหรียญพอดีขอเรียนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปสู้กับจอมาบูกัน มา กูล่ำก่อนเลย Big Bang Attack เอาจบเลยอ่ะ ชี Big Bang Attack ทีเดียวโคตรแรง Infinite Break เสร็จไปแล้วฮะเดี๋ยวขอไปใส่ก่อนนะเดี๋ยวลืมอีกตัวละคร สำหรับทำให้ตาย Infinite Break Memphis Strike ไฟ Final Flash 32 Infinite Break อยู่ไหนวะ นี่โอเค เอาละไปดูไปสู้ซุปเปอร์กระสุนรวมพลัง มาถึงแม้จะไม่ได้ใช้แต่เราต้องเรียนรู้ไว้ จัดไป Big Bang Attack โอ้โหจบเกมทีเดียวร่วงนะฮะยังไงล่ะท่าอย่างแรงท่านี้ โคตรชอบเลย Big Bang Attack มา ขอใส่ท่าไม้ตายให้พวกมันก่อนนะครับ ขอเรียนรู้เพิ่มเติมก่อนอันไหนสามารถเรียนได้เราจะเรียนเข้าไป โอเคนี่เหรอ รวมพลังนะครับ โอ้โห Big Bang Attack Level 2โคตรโหด โอเคโอ้โหโอเคพวกนี้มันจะเชื่อมโยงกันเอง ลำดับทำให้ตามผมมีอะไรบ้างเนี่ยInfinite Big Bang Attack โอเคซุปเปอร์ปืนใหญ่กาเล็กสวยไปได้เวลาที่เราต้องไปลุยกับจอมานบูกันแล้วครับทุกคน อยู่ไหนวะจอมานบู ฉันมาเพื่อจัดการแกแล้ว ราชาแห่งดาว vegeta พวกนี้จะจัดการแกเอง
雑魚どもが。
เดี๋ยวพวกกระจอกเลย
あれか。
นั่นน่ะเหรอ
ついでだ。
ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำลายให้เละเลย
ぶっ壊してやるか。
ตุ้ม นี่ยิงยาในนั้นทิ้ง
僕の
ยาของฉันยาของฉัน
宇宙船が。
น้อย
ちょ
นี่มันอะไรกันนะฮะ
どういうことだよ。
よう。
โอ้ไง
vegeta、
vegeta
貴様、
นี่แกทำเหี้ยอะไรนี่แกทำเหี้ยอะไรลงไปฮะ
なんてことを。宇宙船を破壊しろなんて命令はしてないだろ。
ไม่ได้สั่งแกทำลายยานนะ
その不細工な間抜け面が魔人ブーか。
เจ้าหน้าติงต้องอัปรักษ์นั่นคือจอมารบูเหรอฮะ
貴様、
แกมาอาจฆ่าโกฮังสินะ
よくもご飯を殺しやがったな。
ฮะ โกฮัง
ブサイク？
อัปรักษ์
なんだ？
อะไรเหรอฮะ
みっともない変な顔ってことだよ。
แปลว่าหน้าตาประหลาดน่าเกลียดไง ฮะ
怒っちゃった。
โกรธแล้วนะ
俺一人地獄にはいかん。
ฉันไม่ไป
貴様らみんな道連れにしてやる。
นรกคนเดียวหรอกจะพาพวกแกทุกคนไปด้วย เอาวะ มากันจอมานบูแล้วเว้ยเฮ้ย ล่ำมันเลยเบล่ำหู vegeta คุงเอามันเพื่อน โอเคเวลใกล้เคียงอยู่นะฮะ Big Bang Attack โอ้ยเหี้ยแม่ง Big Bang Attack กูแทบทำเหี้ยอะไรมันไม่ได้ ไปเข้าไปนี่ ไปเข้าไปท้ายก่อน ซุปเปอร์ไซย่าขั้น2อ้าวอ๋อผมแปลร่างซุปเปอร์ไซย่าขั้น2อยู่แล้วนะฮะ Infinite Break เอ้ยบล็อก มันทำเหี้ยนะ โอเคต่อยไม่โดนหรอกเว้ย ชีพหายแล้วลบโอ้โหโดนจังๆเลยไปไว้ ลบ โอ้โหโดนอีกแล้วอีกเพียครึ่งหลอดชีพหายมาดิครับ ไอตัวน่าเกลียด มือใจกาลิกโอ้ไม่โดนอีก โอ้โหโอ้โหไม่เกรียนจัดเอ้ย Big Bang Attack นี่แน่พอ ลุกขึ้นมา ออกมา ไอ้เหี้ยมันยิงจ่อหน้าเลยไอ้เหี้ยเอ้ยต้องบล็อกว่ะ เราบอลเว้ย ฉันไม่ยอมแกหรอกนะไอ้จอมันบู <laughs> ระบบพลัง โอเคนี่นะไปต่อย เราไป Final Flash โอ้โหซัดซันรัวไม่โดนหรอกนี่ ลบ ถอยแล้วปะเออไม่โดนฉันหรอก กิน โว้โว้โว้เดินหนีวะ โอเคถอยมาให้โว้ไม่โดนแล้วไปโอ้โหโดนต่อยเข้ามาตะมันบู ทายที่อะไรนะโอ้ ไฟนอนปืนใหญ่กาลิกก่อนโอเค เอาไอ้ที่เป็นลูกอมชิบหายแล้วอย่าทำกูโอ้โห เหี้ยมันเก่งชิบหายจอมันบู เอาอะโอ้โหชิบหายแล้วแม่งเลยครึ่งหลอด เข้ามา ต่อยนี่ไงซัดต่อยเข้าไป ทำเหี้ยแม่งมันใช้น้ำแสงเสกผมป่ะไม่รู้หรอกโอ้โหเป็น เรียบร้อยดิอย่าเพื่อนจะทำอะไรกู อย่าเพิ่งทำอะไรกูเดี๋ยวก่อน อย่าไอ้แม่งเอ้ยทำไมมันเป็นลูกอมนานจังวะไอ้ห่า ไอ้เหี้ยกูแม่งไม่ตายกับบุญแล้วเนี่ย มาดิ มาดิครับ นี่ต่อยต่อยต่อยชิบหายแล้วโอ้โหครึ่งหลอด เบต้าคุงลุกขึ้นเร็ว เออ นี่ต่อยต่อยเอาเฮ้ยเหี้ย หลบหลบดิ เมกาบอลโอ้โหเหี้ย3ลูกเลย เล่นมันเริ่มเล่นขี้โกงว่ะเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยมัน มากูก็ไม่ยอมละเอ้ย ตายซะแต่มันบุกโอ้ โหล่วงเลย ลุกขึ้นเร็วเบไอ้เหี้ย vegeta ลุกขึ้น นี่ไงไฟน้ำแฟตโอ้โหโอเคก็แรงอยู่นะชิบหายหลบเร็ว ไอ้เหี้ยใช้ไฟเนาะเฮ้ยหลบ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  นี่ คือมา กูก็ไม่ยอมเว้ย โดนต่อยไอ้เหี้ยหมัดเดียวกูร่วงแน่ ชิบหายแล้ว หลบ ทีเดียวกูไม่รอด นี่เนี่ยหลบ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  มาเร็วไอ้เหี้ยจอมันบูหลบดิหลบดิหลบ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 ดิ Big Bang Attack เอ้าไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยเออชิบหาย Big Bang Attack เฮ้ยจบสักทีไอ้เหี้ยนี่แกเป็นอมตะหรือไงฮะจอมันบู โหเกือบตายไอ้เหี้ย โห66โอ้โหปลดล็อกลำดับถ้าไม่ตายใหม่ เวลขึ้นแล้ว รอข้านะ เกียรติแกโว้ยโอ้โหเหี้ยมันระเบิดพลังอะมันคืออะไรนะ ดีมากบลู อะอะไรนะเมื่อกี้นี้
魔人ブーも許せんが、
ยกโทษให้จอมมารบูไม่ได้
一番許せんのは貴様だ、バビディ。
แต่ที่ยกโทษให้ไม่ได้ที่สุดนะคือแกนะหักบาบิดี้ โอ้โห picolo ซัดเลยนะมา ไม่จริง บาบิดี้ล่วงไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันตายวะนะโอ้โหเฮ้ย โอ้โหแม่งไอ้เชี่ยแม่งแทบไม่รอด เอ้ย สุดยอดนักรบนะฮะโดนจอมมารบูกระทืบ มึงดูมันดิ แกจบสิ้นแล้วละ มาวะบลู นี่ไงโดนส้นตีนเข้าไปโอ้โหโดนทั้งนะฮะ
おじさん。パパ、しっかりして。
คุณ แข็งใจไหมครับคุณพ่อทรังโกเทน picolo ไอ้ที่นี่เป็นอาจารย์ฝึกหลายรุ่นเลยเนี่ย ภาพสวยมากชอบจริงๆแม่สมเดียวที่ซื้อมาคุ้มชิบหาย เล่นไปเกือบ20 ชั่วโมงแล้วนะฮะ
トランクス、
ทรัง
ブルマを、
ดูแลบูมา
ママを大切にしろよ。
ดูแลแม่ให้ดีนะ ฮะ
どういうこと、
หมายความว่าไงฮะคุณพ่อ
パパ。ママを大切にしろって。
บอกให้ดูแลคุณแม่ให้ดีนะ
お前たちはどこか遠くへ避難していろ。
พวกแกรีบออกห่างจากที่นี่ซะ
魔人ブーとは俺一人で戦う。
ฉันจะต่อสู้กับจอมมารบูคนเดียว
嫌だ、
ไม่เอาพวกเราก็จะสู้ด้วยครับ
俺たちも戦う。3人でやればきっと倒せるよ。
ถ้ารวมมือสามคนเอาชนะได้แน่
トランクス、
ครั้ง
お前は赤ん坊の頃から
ตั้งแต่ลูกแบบบอก
一度も抱いてやったことがなかったな。
พ่อไม่เคยกอดลูกสักครั้งเลย
え？
เอ๊ะ
抱かせてくれ。
มาให้กอดหน่อยสิ
パパ。
พ่อฮะ โอ้
なんだよパパ。
อะไรกันฮะพ่อ
やめてよ、恥ずかしいよ。
พอเถอะพ่อมันน่าอายออก โอ้อิมแพคชิบหายฉากนี้
元気でな、トランクス。
เข้มแข็งไว้นะทรัง
え？
เอ๊ะ
あ
โอ้โหหลับ
あ。なん
ทำไมถึงต่อยทั้งคุงล่ะ
でトランクス君を殴るんだよ。
นี่ไงมึงก็โดนด้วยเป็นลูกกูก็ไม่สน
二人を連れてできるだけ遠くへ離れてくれ。
พาสองคนนี้หนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้
頼んだぞ、picolo。
ฝากด้วยนะ picolo
貴様、
แกคิดจะตายสินะ
死ぬ気だな。
มาละ
一つだけ教えてくれ。
บอกฉันอย่างนึงสิ
俺が死んだら、
ถ้าฉันตาย
あの世とやらで
ฉันจะได้เจอกับคาคารอนในปรโลกนั้นหรือเปล่า
またカカロットと会える。
それは無理だ。
ไม่ได้หรอก
お前は罪もない人々を殺しすぎた。
เจ้าฆ่าคนบริสุทธิ์มามากมาย
死ねば肉体は無となり、
ถ้าตายร่างกายก็จะไม่เหลืออยู่
魂も孫とは違う世界に運ばれる。
วิญญาณจะ ถูกพาไปคนละโลกกับซุน
そうか。
งั้นเหรอ
残念だ。
น่าเสียดายนะ
もういい、行ってくれ。
พอแล้ว
急いでな。
ไปได้แล้ว รีบๆเข้าล่ะ
こら、
เดี๋ยวเธอไม่ปล่อยหนีไปหรอก
待て、魔人ブウ。
เดี๋ยวสิจอมันบู
そいつはこの俺を倒してからにするんだな。
เอาชนะสาวคนนี้ให้ได้ก่อนค่อยตามไปสิ
わかったか。
เข้าใจไหม
この
ไอ้ลูกโป่งน่าเกลียดเอ้ย
醜い風船野郎め。また悪口言ったな。
ปากเสียอีกแล้วนะทั้งที่นายอ่อนแอจะตาย
弱虫のくせに。
貴様の片付け方が分かっ
ในที่สุดฉันก็รู้วิธีกำจัดแก
た。やっとな。
จนได้นะ โอ้โห
おい、
เฮ้เจ้า vegeta น่ะมันตั้งใจทำมันตั้งใจทำอะไรน่ะเดี๋ยวก็ถูกฆ่าหรอก
vegeta のやつどうするつもりなんだ。殺されちまうだろう。
ไอ้ฮะ
あいつは初めて
นี่เป็นครั้งแรกที่หมอนั่น
自分以外の者のために戦おうとしているんだ。己の命を捨てて。
ที่จะสู้เพื่อคนอื่นไม่ใช่ตัวเอง ยอมทิ้งชีวิตตัวเอง เอาวะ
貴様を倒すには二度と修復できないよう
<laughs> การเอาชนะแกก็ต้องซัดให้ปลิวเป็นผุยผง
粉々に吹っ飛ばすことだ。
ไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้อีกเลยไงล่ะ
さらばだ、
ลาก่อน
ブ
บูมา
クス、
ทรัง
そして
แล้วก็
カカロット。
คาคารอต โอ้ยฉากอิมแพคชิบหาย โคตรดราม่าไอ้ฉากนี้ อะไรวะน่ะ มันระเบิดตัวเองเหรอ ไอ้เหี้ยมันคือภารกิจพีชีพงั้นเหรอ เอ้า vegeta อ๋อระเบิดร่างกายแล้วก็ ร่างกายแหลกผุยผงเลยนะครับ ชิบหาย
二人を頼んだぞ。
ฝากดูสองคนนี้ด้วย
俺は結果を見てくる。
ข้าจะไปดูว่าเป็นยังไง
あ
อ่ะ
あ。
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งอัปเกรด vegeta มาเมื่อกี้นี่ ล่วงแล้วเหรอ โอ้โหโอเค โอเคเจ้าตัว vegeta นะครับเสียไปแล้วนะครับตายไปแล้ว
そうか。
งั้นเหรอ
少々のダメージを与えただけでは
ถ้าสร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อยจามานบูก็ไม่สามารถเกิดมาใหม่ได้
魔人ブウは再生してしまう。そうさせないほど
เลยทำให้แหลกละเอียดเพื่อไม่ให้คืนชีพได้สินะ
バラバラにしたのか。己の身を犠牲にして。
ถึงกับยอมสละชีวิตตัวเอง
あいつに救われたか。
นี่พวกเราได้เจ้านั่นมาช่วยไว้เหรอ โอ้ไอ้เหี้ยบาบิดี้ว่ะ
バビディ、
บาบิดี้
まだ生きてやがったか。
ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
とどめを刺してやる。
จะปิดชีพแกเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าเซลล์จอมันบูนั่น เฮ้ย เอาเรื่องว่ะฮะ นี่มันอะไรกันน่ะชิ้นส่วนของจอมันบู
なんてことだ。魔人ブーの破片が。
เอาเฮ้ยหนีว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเออว่ะคิดถูกแล้ว picolo
魔人ブーは生きていた。
จอมันบูยังมีชีวิตอยู่ บลู บาบิดี้นะฮะ
おい、
เฮ้ ฟื้นพลัง
僕を
ให้ฉันหน่อยสิ
回復しろ。
ทำมันบลู
さっさとしろ。
รีบๆเข้าสิอยากถูกผนึกนะอยากถูกผนึกอีกหรือไง
封じ込められたいのか。
โอเคฟื้นพลังให้นะฮะ
よし、
ดีละ
いいぞ魔人ブー。
ดีละดีมากจอมันบู
あの緑色のやつと2 匹のチビめ、
จะตัวสีเขียว แล้วจะเปียสองตัว ไม่ยกโทษให้
絶対に許さんぞ。
เด็ดขาดเลย
バビディ様と魔人ブーの恐ろしさを
ให้พวกมันได้เห็นความน่ากลัวของท่านบาบิดี้และจอมมารบลู
見せつけてやる。この星を
เปลี่ยนดาวดวงนี้ให้เป็นนรกเลยจอมมารบลู
地獄に変えてやれ魔人ブー。あいつらが現れるまで
ไม่ว่าหน้าไหนๆก็ฆ่ามันให้หมด
どいつもこいつも殺して殺して殺しまくれ。
จนกว่าพวกมันจะโผล่หัวออกมา แล้วใครจะไปสู้มันได้วะ
死んでない。
ไม่ตาย
魔人ブーが。
จอมันบูน่ะเหรอ
そんな。
ไม่จริงแต่ว่า
vegeta は無駄死にだってのか。
เบจิต้าตายฟรีงั้นเหรอ
地上は危険だ。
โลกถึงคราววิกฤตแล้ว
神の神殿にこの二人と仲間だけでも連れて行くぞ。
นี่พาสองคนนั่นกับพรรคพวกไปที่วิหารของเทพเจ้าดีกว่า วิหารเทพของพระเจ้านะ
希望の星はこの二人だけだ。
ดาวแห่งความหวังอยู่ที่ ทั้งสองคนนั่น
わずかな希望だな。
ถึงแม้จะเป็นความหวังอันริบหรี่ก็เถอะ โอ้โหชาวไซย่าเดี้ยงไป3คนนะฮะ goku ยังเดี้ยงไป3คนที่บอก goku vegeta แล้วก็โกฮังนะครับเสียไปแล้ว เหลือแค่ทรังแล้วก็ตัวโกเทนนะที่เป็นชาวไซย่าอยู่นะปัจจุบัน จริงๆ goku ตายไปแล้วนะแต่เขาได้กลับมาที่โลกเพียง1วันเท่านั้นนะครับ ผมว่าน่าใกล้จะสิ้นสุดวันของเขาแล้ว
うん。てて。
โอ้โหฟื้นขึ้นมาแล้ว ฮะ
魔人ブーの気は感じるが、
รู้สึกถึงพลังของจอมมารบู แต่ไม่มีพลังจิตของ
vegeta の気がねえ。
vegeta เลยนี่นะ เนี่ย
まさか、
อย่าบอกนะว่าเจ้านั่นอ่ะ ถูกฆ่าซะแล้วเหรอเจ้านั่นอ่ะ
やられちまったんか。あいつが、ご飯の気も感じねえ。
ไม่มีพลังจิตของโกฮังด้วย
どうなってんだ。
มันเป็นยังไงเนี่ย
ん？
ฮะ
picolo とクリリンは生きている。
พิโกโร่กับกู ลิลินยังมีชีวิตอยู่
石から元に戻れたんだ。
คือสภาพจากหินแล้วสินะ
二人なら
สองคนนั่นอาจจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้
何がどうなったか知ってっかもしんねえぞ。
โอเค ไปแล้วจ้า picolo อยู่ที่วิหาร
picolo たちは神様の神殿か？
เทพของพระเจ้าเหรอ ไปแล้ว มาวะ vegeta เอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อปกป้องคนสำคัญนะครับ โอเค เปลี่ยนฟอร์ม goku เป็นซูเปอร์ไซย่า2ได้แล้วนะครับผม ลองชวนเดนเด้คุยกันเถอะโอเคได้ โอเคครับผมสำหรับ Dragonball Z Kakarot part นี้ก็ต้องขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วย ตอนนี้ความหวังเนี่ยอยู่ที่โกเทนและทรังแล้วนะครับที่จะกอบกู้โลกใบนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ